ต่อไป ก็ขอให้พวกเรานั้น ได้กำหนดรู้ ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ วันหนึ่งวันหนึ่งนั้น ถ้าพวกเราทุกคน ได้ประพฤติได้ปฏิบัติ มีการสวดมนต์ และนั่งเจริญจิตตภาวนา อันนี้แหละ เรียกว่า คุ้มค่า กับการเกิดเป็นคน เพราะการเกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์เท่านั้น จึงจะสามารถ สร้างกรรมดีได้ ถ้าเราพิจารณาแล้วว่า ถ้าเราไปเกิดเป็นเปรต เป็นสุอสุรกาย สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน อันนั้น ไม่สามารถ ที่จะบำเพ็ญบุญ ในพระพุทธศาสนาได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราได้เกิดเป็นคนได้เกิดเป็นมนุษย์ ในภพในชาติหนึ่งนี้นั้น เราได้พบพระพุทธศาสนา เราได้เกิดมามีอาการ ครบสามสิบสองประการ อันนี้แหละเรียกว่า เป็นบุญเป็นวาสนา ของตัวเราเอง แสดงว่า ชาติที่แล้วนั้น พวกเราทุกคน เคยได้สร้างคุณงามความดี จึงได้กลับมาเกิดเป็นคน เกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าเราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราอาจจะถูกเขาฆ่าเพื่อกินเลือดกินเนื้อเราได้ ถ้าเราตกไปอยู่ ในอบายภูมิ อันมีสัตว์นรก มีเปรตมีอสุรกาย เราก็จะได้รับความทุกข์ ในแต่ละภพแต่ละภูมิ เพราะนรกนั้น ใส่เท่าไรก็ไม่เต็ม นรกมีนรกขุมใหญ่นั้นได้แปดขุมด้วยกัน และแบ่งย่อยไปอีกห้าร้อยยี่สิบเจ็ดขุม สุดแต่ว่า บุคคลใด ที่ได้เกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ถ้าคนไหนสร้างแต่กรรมชั่ว ก็ย่อมตกไปสู่ อบายภูมิอย่างแน่นอน ผิดกับคนที่ทำดี คนที่ทำดีนั้น เหมือนที่เราสวด ในบทธรรมจักรกับวัตนสูตรว่า ภูมิมานัง จาตุมมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามา ชั้นดุสิตชั้นนิมมานรตี ชั้นปรนิมิตสวัตตี อันนี้เป็นที่อยู่ ของคนที่สร้างคุณงามความดี ถ้าใครก็แล้วแต่ ที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ ถ้าคนไหนสร้างคุณงามความดีเอาไว้มาก ก็ย่อมไปเกิดในสวรรค์ ที่สูงกว่า แต่ถ้าคนไหนทำดีน้อย อาจจะเกิดเป็นเทพเทวาชั้นภูมินั้น ก็สุดแท้แต่ว่า วาสนาบารมี ของพวกเรานั้น ถ้าเรามองด้วยปัญญาแล้ว เราจะเห็นว่า มนุษย์หรือคนเหล่านั้น เกิดมาไม่เท่ากัน คำว่าเกิดมาไม่เท่ากันนั้น บางคนจนยากจนลำบากจนแสนเข็ญ บางคนอาจจะไม่ลำบากแต่ก็ไม่ถึงกับร่ำรวย แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสุข บางคนก็อาจจะมีฐานะปานกลาง บางคนก็อาจจะร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มันอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่ง ของพวกเรา ว่าเราเคยสร้างบุญกุศลนี้ เอาไว้ในภพในชาติที่แล้ว หรือว่าในภพในชาติปัจจุบันนี้ ถ้าเราเคยสร้างคุณงามความดีเอาไว้ สักวันหนึ่ง ความดีที่พวกเราทุกคนทำ เราต้องได้รับผลของกรรมดีอย่างแน่นอน เหมือนที่เราสวดกันว่ากัลยาณังวาปาปกังวาอย่างนี้เป็นต้น แปลว่า ถ้าเราทำดี เราย่อมได้ดี ถ้าเราทำชั่ว เราย่อมได้ชั่ว เป็นของธรรมดา กฎหมายในโลกใบนี้อาจจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะจะสู้กฎแห่งกรรมไม่ได้ ไม่มีใครในโลกนี้ ที่เกิดเป็นมนุษย์แล้ว จะหนีกฎแห่งกรรมได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาท เราก็ควรที่จะระลึก หรือนึกถึงแต่ความดี ที่เราได้สร้างเราได้ทำเอาไว้ เพื่อว่าให้มันเกิดเป็นความสุขภายในจิตใจของเรา ถ้าเราพยายามนึกถึงอำนาจของบุญกุศลไว้ตลอดเวลา ใจของเรานั้นก็ย่อมจะมีแต่ความสุข ต่อไปขอให้เราจงนั่งเจริญจิตภาวนาอีกสักสองนาที กำหนดจิตรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก